ครับผมก็ขอสวัสดีในวันเสาร์ที่หนาวหนาวเลยครับผม อากาศเย็นมากเลยครับผม ก็ไม่มีอะไรนะ เป็นสวนที่เล็กๆแห้งแล้งหน่อย เปลี่ยนลูกแล้ว เดี๋ยวต้องรดน้ำก่อน จะได้กิน เดี๋ยวชวนชมก็เหมือนเดิมนะเหมือนเดิม ยังไม่มีอะไร งามเท่าไหร่ ดูอะไร เดี๋ยวผมจะให้ดูเพชรบรรณากันแล้วกันอันนี้เพชรบรรณาที่ฟอร์มไม่มีนะไม้ไม่มีฟอร์ม แต่ก็ผมจะเอาไม้ที่ไม่มีฟอร์มนี่แหละนะมาปั้นให้ดูว่าไม้เพชรบรรณาที่ฟอร์มไม่สวยจะเป็นอย่างไรเวลาโตขึ้น เพชรบรรณาเนี่ยเขาจะค่อยขยายฟอร์มเองนะเป็นการสร้างฟอร์มเขาเอง ไม้จะสร้างฟอร์มไปตัวเองไม่ต้องห่วงเรื่องฟอร์ม เขาจะค่อยขยายฟอร์มได้เองเวลาเขาโตขึ้น เพชรบรรณาเนี่ยเป็นไม้ที่สะสมนะ นักสะสมจะชอบสะสมเพชรบรรณาเพราะว่าเพชรบรรณาจะเป็นไม้ที่อมตะ จะสวย ยิ่งโตยิ่งนานก็จะสวยได้มาก ก็การดูแลก็ไม่ยากครับผมแดดปุ๋ยน้ำเท่านั้นเองในแดดมีปุ๋ยมีน้ำ จะทำให้เพชรบรรณาโตได้ไวเพชรบรรณาจะมีการขยายฟอร์มในช่วงฤดูฝนจะ คือฝนใหม่มาแหละจะขยายฟอร์มได้เร็วมาก เราก็ต้องอดใจหน่อยในการเลี้ยงเพชรบรรณา ตัวนี้ไม่ใช่เพชรบรรณานะ ตัวนี้ทำลูกผสมขึ้นมา อันนี้ผมใช้ซาอุนะมาผสม กับ ฮอลแลนด์แต่ว่าทำไมเป็นแบบนี้ไม่รู้เราดูดอกก็แล้วกัน ถ้าดอกดกสวยก็โอเคใช้ได้นั่นแหละ บรรยากาศตอนเช้าก็ประมาณนี้นะครับผมก็จะมีเวลาก็จะได้เปลี่ยนดินชมบ้าง เปลี่ยนให้เขาได้ มีดอกอันนี้ดอกห่อนะเพราะว่าโดนลมแรงมากนะลมแรงมาก <laughs> พยายาม ก็เหลือไม่กี่ต้นหรอกนะไม้แบบนี้ก็เหลือถ้าเหลือต้นเดียวผมก็เอาลงกระถางเลย จะได้ เป็นสายพันธุ์ต่อไป เดี๋ยวชมก็ ไม่งามเนาะไม่งามตามที่เห็นนี่แหละนะตามที่เห็น ก็การแต่งกิ่งก็ไม่ยากนะ ก็ตัดกิ่งก็แต่ก็ดีอยู่ในช่วงหนาวนะแต่ว่า ก็ยังไม่เท่าไหร่นะในช่วงฤดูหนาวการตัดแต่งกิ่งไม่ค่อยเท่าไหร่นะไม่เหมือนกับฤดูฝนนะ แต่การเสียบชมก็แล้วกันก็เหมือนกัน ผมจะไม่เสียบในช่วงหนาวเลยเพราะว่าไม้จะโตได้ช้าแล้วก็ ไม่ค่อยแตกยอดให้เห็นไหมเนี่ยกาก็ทำหักที่ติดฝักนี่แหละเหยียบหักเหยียบอะไรเยอะมากกา บรรยากาศ เย็นมากแล้วจะกลับบ้านไปทำงานที่บ้านต่อต้องไปทำงานที่บ้านวันเสาร์ทำงานบ้านซักเสื้อผ้าอะไรมากมาย แล้วก็จะได้กลับมาทำตรงนี้อีกก็ช่วงบ่าย บรรยากาศดีมากเลยลมแรงมากเลย หนาวสุดๆ <laughs> หนาวสุดๆก็ขอบคุณนะครับผมขอบคุณทุกท่านด้วยขอบคุณทางภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสานด้วย ก็เป็นกำลังใจให้ทางภาคใต้นะครับผมฝนตกทุกวันเลยทางภาคใต้ก็เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วก็ ทางภาคเหนือน่าจะหนาวมากเนาะภาคเหนือก็ ทางภาคกลางไม่รู้เป็นไรเป็นยังไงบ้างนะ แต่บ้านผมอีสานหนาวแล้วครับผมเห็นไหมลมแรงมาก ลมแรงมาก เดี๋ยวผมต้องกลับบ้านไปทำงานที่บ้านก่อนแล้วค่อยเจอกันใหม่ตอนบ่ายๆครับผมขอบคุณทุกท่านด้วยที่มาเยี่ยมชมขอบคุณและสวัสดีครับ